เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและ พัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้า หมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะ กรรมการเครือข่ายความรู้ เค บี โอ จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีในการจัดในโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอป กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นซีรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตลิทีและยกระดับผลิตการพันชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการจัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star ผลิตภัณฑ์โอทอปที่ระบาดเจ็บไก่ทั่วปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเสียบองพบฟอร์มทอนจังในยะเตยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการจังหวัดคณะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อปรับโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มชุมชนการตลาด ผู้ที่เกี่ยวข้องสำนักพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัด พาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนเดินการการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุด หรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสร้างกิจอสาบทางดิจิตสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีผู้เป็นหน่วยงานนั้นในการโกรนาเงิมโอทอปจังหวัดปา